วะ
บล็อกต่อบล็อกขึ้นที่สูงไอ้เหี้ยกูให้ฉายานี้เลย
โห น่ากลัวว่ะ
ทำไมวะ
เลเวลร้อยสองคนเหรอ แม่งมีมีแม่งมีปิดเลเวลอีกสองคนกูว่าตึงว่ะสีส้มอ่ะ
เย็ดเข้
ไม่ใช่สีน้ำเงินสีน้ำเงินน่าจะตึงว่ะ
เออว่ะแย่แล้ว
โอ้ยเวล เวลร้อยเลยเหรอวะ
ใช่ประสบการณ์มัน
นี่เห็นเป็นเวลแล้ว
เวลหนึ่ง
<laughs>
เจถ้าจะมันชนะขึ้นมานี่เรา
ศูนย์ไม่มีค่าใช่ไหมสำหรับเวย์
เลิกเล่นเบสบอลเลยนะ
โอ้ยเวลร้อยแล้วเคยตบมาแล้วแล้วมันก็ร้องโวยวายว่าจำได้เลย
เอ โอ๊ต ตอนตอนนั้นมันทีมกากหรือเปล่า
แม่งแม่งแบบแม่งร้อง
เออใช่ใช่เจ
แม่งร้องแม่งร้องโวยวายมากว่าไอ้เชี่ยเป็นไงที่มึงลุมกูเพราะกูไม่ร้อยใช่ปะล่ะแล้วมึงภูมิใจว่าข้าไม่ร้อยได้แล้ว
เฮ้ย
โคตรไร้สาระเลยที่มันที่ตีบ้าน
อ๋อไอ้นั่นเหรอ
เออรู้สึกแบบแม่งไร้สาระดีป่ะ เอาดิ
โบสแปมเมอร์
เอาดีนะไอ้เวลร้อยอะไรวะกระจอกไอ้เหี้ย
เฮียพี่เจ
มึงมึงอ่ะ
เอ้ยทำไม
กูพี่เจกูจิก
ใครอยู่กลางบ้างวะ
เฮ้ยไอ้เฮีย
ไม่อะ
เหลืองเหลืองเข้าสองนะเหลืองเข้าสอง
กูมาแล้ว
ไอ้เฮียพึ่งด้วย
มึงมาดิกูปากาโฮอ่ะ
เอ้ย พี่เจกลางอาณาเขตเลย
อ่ากลางละ
เฮ้ยอ๋อไอเยนี่กากไอเยนี่กาก
เฮ้ยพวกมึงไม่อย่าลุมกูดิกูรู้ว่ากูเก่งเกินไปพวกมึงก็อย่าลุมดิ
มีแต่ตัวรูใหม่เฮีย
เข้าใจแหละว่าพวกกูเก่งแต่ก็อย่าลุมกูเถอะ
กูจะยาเลยเอาเด็กตัวมึงเก่งมาละเอาเยี่ยหนีหนี
นะแต่เขาว่าบ้านมึงเจ๋งดีนี่
ซีนูว่ะ
เฮ้ยเชื่อใจเย็นใจเย็นไม่ต้องซิก
ทำไมทีมกูมัน toxic จังวะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ เออว่ะไอ้เฮียเมื่อกี้ที่สงสัยติดเชื้อโรคไอ้ชัยวัฒน์ว่ะ
ไม่เฮียนี่เอาชื่อกูมามาโบยแล้ว
ติดชื่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนตุยตูด
เจ อาร์ นักถมถุย ไวรัสใหม่
ไอ้เหี้ยนกพาบาพาบาบาเลียนปั๊มนะ
กูติด สอนเลยส้นตีนเนี่ย
ตอนแรกกูกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาบ้านน้ำเงินออกก่อนใช่ไหมหรือว่าไปเอาบ้านชมพูออกก่อนแล้วนะ
น้ำเงินอ่ะกูว่าออกก่อนเพราะว่าถ้ามึงบอกเพราะมันดูเพราะว่ากูอ่ะกูน่าจะรำคาญไอ้นี่ตอนตัวกูรำคาญไอ้พ่อมดมากกว่า มันน่ารำคาญ
ไม่คือคือไอ้เหี้ยไอ้
กูมาแล้วเว้ยกูมาแล้วเว้ยกูมาแล้วเว้ย
คือไอ้เหี้ยนั่นมันเอาบาบาเลียนมาปั๊มเว้ย ไอ้สีชมพูอ่ะ
อ๋อเหรอ เอองั้นก็มีผลให้เอาละ
แล้วเมื่อกี้มันชุดเหล็กมันชุดเหล็กดาบเหล็กอะเมื่อกี้ล่าสุดที่กูเห็นอะเพราะกูไปแจก
เชื่อมึงนี่มึงอ่อนแอถึงกับขั้นไปแจกคนอื่นแล้วเหรอวะ
มันโดนลุมเปล่าใจเย็นดิ
แจกดิไอ้สัตว์มันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วอัดตูดกูไอ้เหี้ย
เอ้ยเซฟเฟอร์เหรอ
ไม่ใช่เซฟเฟอร์เฮียบาบาเลียนแหละแม่ง buff นก speed อะ
อ๋อ
เอ้ยขุดเตียงหน่อยได้ป่ะน้องขุดดิ
ไม่มี
ไม่รู้น้องหรือพี่หรือเพื่อนไม่รู้ว่าขุดเตียงหน่อยดิ
ไม่มีน้องมึงไม่มีน้องไม่มีน้อง
ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย เก่งกล้าสามารถเหรอ
เอ้ยขุดขุดหน่อยได้ไหมขุดหน่อยได้ไหมขุดหน่อยขุดหน่อย
มาดิวะ แอชิว ยังมีหน้ามาตีไดมอนด์การ์ด
อย่าให้กูต้องเดินไปตีบ้านด้วยตัวเองไอ้ส้นตีน
พี่เจกูทำขวานออกลงอะไรเหี้ย
นั่นแหละก็เลยบอกอย่าให้กูต้องเดินไปตีบ้านเองไอ้เหี้ย มึงแล้วกูปะล่ะ
แรกเลยเหรอ เฮ้ยตรงกลางไหวไหมน่ะกำลังเสริมมาแล้ว
เอาดิมึงเดินมาดิ
ไปอย่างนี้ดิ
โอ้ยดูดิดูดิ
<laughs>
ดูดิ
โอ้โหเอ้ยอย่าไปคุณยายอย่า
มา ไอ้เหี้ยนี่ก็จ้องจะเอาบ้านกูอย่างเดียวเลย
ไอ้เหี้ย
แตกว่ะ
เซฟเฟอร์วะ
ต้องหนึ่งหนึ่งกูละจริง
เฮ้ยโอ้โหสแปมคุณถอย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 เชียร์กูถอย
เอาว่ะไอ้เหี้ยสแปมสแปม
<laughs> เออเออ
เย้กูเพิ่งรู้ตัว
ไอ้เหี้ย
โอ้เย็ดเค
จัดการเลยไหมไปดิ
ว่าดอก เข้ามา
นั่นแหละสวย
โอ้ยไอ้พวกต่อเธอบนหัวเด่น
เฮ้ยบานบานบาน
เฮ้ยบ้านไอ้เหี้ยบ้านไปดูก่อน
เออมึงกลับมาก่อนนะไม่ไรมันไม่กล้าหรอก
มาละมาละมาละ
มีกระโปงอ่ะ
โอเคกูมาละเอาดิเจสวย
ถ่ายรูปเลย เป็นแค่
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรแชร์
โอ้มึงทำให้ มึงทำให้ไฟ
ตายฮะ
ขอโทษพี่กูขอโทษกูขอโทษ
ด่างพอ เหี้ย
กูเปิดฟังเวยเหล็กไปเยอะเลย
มึงทำให้ทุกอย่างมันด่างพร้อยรู้ตัวไหมไอ้ตั๊ด
ขอโทษกูเผลอกดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่หิวอ่ะไอ้สัส
ไม่มีเปลี่ยนปุ่ม F วะเป็น E F
นี่
A N Q E อะไรก็ได้ไหม
ถ้าผมได้ท่านั่งอีกนิดแล้วเดี๋ยวผมไป
เอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ไอ้น้องคนนี้เขาเล่นนี่นี่หว่า ไอ้นี่นี่หว่าอะไรวะนี่เป็นบรรยากาศเออกูก็อยากได้เยอะอยากได้
โอเคน้องมึงให้เห็นน้องเขาแม่งไม่หลับไม่นอนนี่เหี้ย ดูดยิ่งกว่ายา
ช่วย
มึงทำทีเอ้าอู้ทีนี้มึงยังกลางเลยโอ้โหบ้านแตก
จอกว่ะอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วแดงดาบแดงดาบแดง
ไอ้เชี่ยบาบาลิ ดับแดง
สีชมพูใช่ปะ
ใช่สีชมพูดาบแดง auto click ด้วยไอ้เหี้ยเจ
วิ่งแบบบ้าน
auto click
วิ่งแบบบ้านแล้ว
ตัวคลิก
ไม่มันมันสวิงไม่หยุดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
auto click จัดเลย
วิ่งแบบบ้านแล้วทนหน่อย ทนหน่อยจอนนี่
ฆ่านกดิฆ่านก
ไม่เอาเต็งก่อนแล้วก็
Nice.
เต็งเต็งละสู้นะฮีโร่
สวยสวยโอเคบอลไม่ได้แตกบอลไม่ได้แตกสวย
นี่ไม่ตาย โอ้โห ยอ
ไอ้ควาย
เนี่ยนะ
ไอ้ฮีฮีฮี
so perfect timing ไม่ไม่ไม่เว้ยไม่ไม่ไม่ใช่ perfect timing เว้ยมันอยู่ในการคำนวณพี่เจกูเว้ยไอ้ควาย
เออ เหี้ย
พี่เจกูมองล่วงหน้าไปอนาคตหนึ่งชั่วโมงแล้วไอ้ควาย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยปั่นจัดเลย
ไอ้เหี้ยโอเคมันออกมาแล้ว
ไหนว่าเวลร้อยมีแต่เวลหนึ่ง
อุ้ย
ตอนนี้เรา โอเคเรา easy win อะไรเหี้ย โอ้กูเล่นชิวๆก็ได้แล้วไม่ไม่ตึงขนาดนั้นละ
จบไปเถอะ
ให้จบเลยก็ได้ไม่
เฮ้ยมึงไม่ต้องวิ่งมาเอากูเลยเพื่อนกูไม่ไม่มีค่าพออะไรขนาดนั้นหรอก
ไอ้เหี้ยกูตายกี่ครั้งวะตายครั้งหนึ่งตายครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเหี้ยไอ้ดาบไม่ขึ้น ไม่เกมไวจัดเลย
อ่ะอ่ะมึง
เออฆ่าไปแปดตัวแล้วนะไม่รู้เฮียรู้
ยัดยัดเข้าบ้านไหมยัดเข้าบ้านไหม
ได้ได้กูเอาไมค์คุณกลับมาละ
อ่าสีแดงอยู่ไหนวะซ้ายบ้านเราโอ
อยู่นี่อยู่
เค กูมีวอยอะ วอยเพเดนป๊อป
อร่อยเลย
ไม่ใช่กูปาหอยเปิด
รสอะไรอ่ะ
เอากูตีติดหัวทุกตัว
กูยืน
ตัว เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรน่ะสเต็ปเหี้ยอะไรน่ะ <laughs> ดักหน้าแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ตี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 ตาย
จริงว่ะ